ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับการสำหรับคลิปนี้ก็สิขอนำพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเข้ามา เลือกชมเลือกซื้องัวไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเป็นงัวราคาบ่แพงโคแม่ลูก ราคาหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องครับ เรากะบริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมอยากได้ผมก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับขออย่างเดียวขอให้ความจริงใจซึ่งกันและกันอย่าโกหกกันก็พอ ถ้าอยากได้อีหลี โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ บัดนี้งัวที่เห็นยืนอยู่นี่ตัวใดมองใดมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยนะครับพี่น้องครับถ้าตัวใดบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าบ่มีตำหนิตัวใดรุ่นท้องก็สิรุ่นท้องตัวใดอ่าท้องกับประกันท้องให้ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับมีทั้งราคายกราคาแยก บัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับพี่น้องครับ มาเมืองคมที่หนึ่งเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกเด้อครับความสูงบ่ได้สูงหลายนะครับแม่กา ร้อยสิบห้าบวกไปหาร้อยยี่สิบประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อ่าแม่นี่ซึ่งผ่านรอบได้สองเดือนกว่าเอาไปรุ่นทองเอาบ่ได้ตรวจทองขายในราคาแม่ลูกเด้อครับ สำหรับราคาขาย เอาไป หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับได้แม่สดๆแล้วก็ได้แม่ทับแล้วซื้อสองท่านอาจสิได้สามนะครับสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองคมที่สองผู้ใดมักงัวชาโลเล่นะครับพี่น้องครับ เป็นแม่เล่ความสูงก็บ่ได้สูงหลายนะครับพี่น้องครับปกติงัวเล่ก็บ่ได้สูงหลายครับเป็นแม่ลูกแรกลูกตัวเมีย อายุสองเดือนกว่าแม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบ อ่าเป็นงัวเล่ เดือนเล่ก็ มีหลายอยู่ครับพี่น้องครับ ท่านใดมักสายเนื้อสายพัฒนาเนื้อนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น นี่ตัวลูกสาวครับ สำหรับคมนี้เอาไป หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเด้อครับพี่น้องครับคมที่สอง สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับเอาสั้นๆแต่ว่าได้ใจความครับบ่อ้อมค้อมครับพี่น้องครับ บัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกคมที่หนึ่งคมที่สองเซกัน งวดทั้งหมดสี่ตัวนะครับพี่น้องครับ เอาว่ามองขายเลยครับพี่น้องครับเอาไป แค่สองหมื่นแปดพันบาทพ่อครับถ้ายกเด้อครับเอาสองหมื่นแปดพันบาทพ่อ นี่ครับสั้นๆแต่ว่าได้ใจความครับพี่น้อง บัดนี้เมืองชุดที่สามครับเป็นงัวลูกคอกผมเองครับเป็นแม่ท้องแก่อายุขั้นแปดเดือนนะครับพี่น้องครับเอาไปรอดจีน้องได้เลย ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวก อ่างๆหนาลึกหนังหนาดีครับเป็นงัวยิงเชื่องเป็นงัวใหญ่ที่กินบ่เลือกครับตัวนี้แล้วก็ให้ลูกหัวปีท้ายปีเป็นงัวใหญ่ที่เลี้ยงง่ายครับ ครับผมประกันทองให้นะครับแปดเดือนครับพี่น้องครับเอาไปในราคาสองหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับโค้งสร้างดีสดๆลูกสองในท้องทับพอเลือดร้อยครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ค่าทับกับสองพันแล้วครับพี่น้อง อันนี้ ค่าโค้งสร้างไงบวกค่าทองอีก มันตรงนี้องค์ประกอบหลายๆอย่างครับนี่ครับให้เข้าใจกันตามนี้นะครับขายได้สองหมื่นหกพันบาทครับ คนก็ต่อมาหลายแต่ว่าราคาท่านได้กันครับพี่น้องครับใหญ่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง นี่ครับมันจะชัด มากแบบใดจันให้ได้ตามคำขอครับพี่น้องครับ อยู่ไกลบันไดเขาก็จัดส่งให้ได้นะครับ นี่ครับอยู่ไกลขนาดไหนว่าแต่ เอฟ ซี อยากได้ผมสามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ ถ้ามันไกลจากสองร้อยกิโลเมตรที่ผมส่งให้ฟรีแล้ว บวกลบคูณหารกิโลออกมาแล้วคิดกิโลเมตรละสิบห้าบาทเอาเอาแบบสากลเอาแบบมาตรฐานเลยครับหรือว่าพูดคุยกันก่อนครับพี่น้องครับถ้ามันพอ พอลดหย่อนกันได้ก็ลดได้ครับพี่น้องแต่ถ้ามันไกลก็ต้องเห็นใจ ทางคอกเราด้วยเพราะทางคอกเราไม่ได้บอกขายแพงครับ บอกอ่าเอาพ่ออยู่ได้ครับพี่น้องครับถ้าท่านยกนี่แห้งถือลงอีกครับพี่น้องครับฝากไว้เป็นแนวทางครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ